ดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์ฤทธิ์นะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ทุ่มเทสร้างบารมี ท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านว่าเป็นภัย และเห็นการปรารถนาความเพียรว่าเป็นความปลอดภัย แล้วปรารภความเพียรกันเถิด นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อบุคคลปรารภจะทำอะไรแล้ว พึงกระทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ไม่ควรปล่อยทิ้ง เพราะสิ่งเหล่านั้น จะถ่วงความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเรา เหมือนดินพอกหางหมู ไม่เกิดประโยชน์อันใด ควรที่เราจะเร่งรีบ ขนขวายทำงานให้สำเร็จสมบูรณ์ จะเป็นอุปนิสัยติดตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ เมื่อตัดสินใจจะทำอะไรต่อไป จะได้ไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะเรายังมีงานหลักที่เป็นงานสำคัญกำลังรอเราอยู่ งานหลักที่แท้จริง คือการทำใจหยุดนิ่ง เป็นกรณียกิจที่สำคัญ ควรที่เราจะต้องหมั่นภาวนาให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของพวกเราให้ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในทุตกนิกาย อัปปทานว่า ท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านว่าเป็นภัย และเห็นการปรารภความเพียรว่าเป็นความปลอดภัย แล้วปรารภความเพียรกันเถิด นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เราเกิดมาสร้างบารมี ต้องทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจ เพื่อสร้างบุญกุศล เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก เมื่อเรารู้เป้าหมายของชีวิตแล้ว ควรสลัดความเกียจคร้านออกจากใจ เร่งรีบทำความดี สั่งสมบุญให้เต็มที่ ชีวิตจะได้ปลอดภัย เพราะเวลาในโลกนี้มีน้อย เราต้องใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อที่เราจะได้บุญบารมีเพิ่มมากขึ้น และบุญนี้จะเป็นปัจจัยให้เราประสบความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้า ดังเช่น พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระราชา พระนามว่า มหาสีลวราช ในเมืองพาราณสี พระองค์ไม่เคยว่างเว้นจากการทำความดี แม้จะมีอุปสรรคมากเพียงใด ก็ไม่เคยสนใจ มุ่งหน้าทำความเพียรเรื่อยไป พระองค์ทรงเป็นพระธรรมราชา ได้สร้างโรงทานไว้6แห่งรอบเมือง ทรงบริจาคทานอยู่เป็นนิจ ทรงรักษาศีล รักษาอุโบสถศีลเป็นประจำ ครั้งนั้นมีอาบาตคนหนึ่งได้ทำความผิดไว้ จึงถูกพระราชาขับไล่ออกจากเมือง ได้ไปรับราชการอยู่ที่แคว้นโกศล และทูลยุยงให้พระเจ้าโกศลว่า ราชสมบัติในกรุงพาราณสี ประดุจดังรวงผึ้งที่มีตัวผึ้ง พระราชาก็อ่อนแอ ควรที่เราจะยึดราชสมบัตินั้นไว้ พระเจ้าโกศลจึงทดลองส่งทหารไปสืบดู โดยแสร้งทำเป็นไปลักขโมยในกรุงพาราณสีถึง3ครั้ง พวกสายสืบทั้งหมดถูกทหารของพระเจ้ากรุงพาราณสีจับตัวไว้ได้ทุกครั้ง เมื่อถูกส่งตัวกลับไปในวัง แทนที่พระราชาจะลงโทษ กลับพระราชทานทรัพย์ให้และปล่อยตัวออกมา พวกสายสืบจึงกลับมารายงาน พระเจ้าโกศลว่ากองกำลังฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอจริงๆ ทำให้พระเจ้าโกศลหลงเชื่อสนิท แต่มีความเป็นจริง ในกรุงพาราณสีมีอมาตย์กว่า 1,000 นาย ที่เก่งกล้าสามารถ ถ้าพระราชาทรงปรารถนา พวกเขาสามารถไปยึดราชสมบัติทั่วทวีปมาถวายพระเจ้าศรีวราชได้โดยไม่ยากเลย พระเจ้าโกศลจึงยกกองทัพไปยึดเมืองพาราณสี เหล่าอมาตย์ของพระเจ้าพาราณสีต่างขออาสาไปจับพระเจ้าโกศลมาลงโทษ แต่ได้รับการทัดทานจากพระราชา เพราะพระองค์ไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อ ทรงยอมที่จะสละราชบัลลังก์ เพื่อความผาสุกของพสกนิกร ในที่สุดพระเจ้าโกศลจึงสั่งจับ พระเจ้าศรีวราชพร้อมทั้งอมาตย์ เอาไปฝัง ที่ป่าช้าดิบ ให้โผล่แต่ศีรษะขึ้นมา พระราชาทรงให้โอวาทแก่ทุกคนว่า อย่าไปผูกพยาบาทใคร ทำใจให้สงบ ให้แผ่เมตตา กับศัตรูทุกคน ข้าราชบริพารต่างทำตามโอวาทของพระองค์ เพราะเชื่อในคุณธรรมของพระราชาว่า จะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับพระองค์อย่างแน่นอน ครั้นตกดึกพวกสุนัขจิ้งจอก ออกมากิน ที่ป่าช้า เมื่อพระเจ้าศรีลวราช และบริวารเห็น ก็ตะเพิดไล่พร้อมๆกัน ทำให้พวกสุนัขจิ้งจอก ตกใจวิ่งหนีไป แต่เมื่อเหลียวกลับมา มองไม่เห็นใครจึงติดตามมา จึงเข้าไปใหม่ ก็ถูกตะเพิดไล่มาอีก เป็นครั้งนี้ถึง3 ครั้ง สุนัขจิ้งจอกจึงรู้ว่า คนเหล่านี้ถูกฝัง อยู่ในหลุมขยับเขยื้อนไม่ได้ จึงเข้าไปใหม่อีกครั้ง ตัวจ่าฝูงกระโดดเข้าก่อน หมายจะขย้ำ พระสอของพระราชา แต่พระองค์ทรงใช้ความว่องไว เอาคางกดขี่คอ ของมันลงกับพื้นดินไว้แน่น มันร้องดิ้นตะกุยดินเป็นการใหญ่ ฝูงสุนัขจิ้งจอกได้ยินเสียงของจ่าฝูง ก็รู้ว่ามีอันตรายเกิดขึ้น ต่างพากันหนีเอาตัวรอดไปหมด เมื่อดินรอบๆพระสอของพระราชาหลวมแล้ว พระองค์จึงค่อยปล่อยมันไป และถอนตนเอง ขึ้นมาจากหลุมได้ จากนั้นพระองค์รีบช่วยอมาตย์ทั้งหมด ให้ลุกขึ้นจากหลุม คืนนั้นมียักษ์สองตนทะเลาะ กันเรื่องแบ่งซากศพ ต่างตกลงกันไม่ได้ เมื่อพระเจ้าศรีวราช ผู้ทรงทศพิธราชธรรมประทับอยู่ใกล้ๆ จึงพากัน ไปเข้าเฝ้าพระองค์ และกราบทูลให้ทรงช่วยแบ่งซากศพ พระองค์ตรัสว่าตอนนี้ร่างกายของเรา ยังไม่สะอาดขอให้เราได้ชำระล้างร่างกายก่อน ยักษ์ทั้งสองจึงไป เอาน้ำอบและผ้าสาดกชุดใหม่มาถวาย จากนั้นพระราชาตรัสว่า ตอนนี้พระองค์กำลังหิว ยักษ์ก็รีบไปนำพระกายอาหารมาถวาย พระราชารับสั่ง ให้ไป เอาพระขรรค์มาให้ และผ่าศพที่ยักษ์นำมาเป็นสองส่วน แบ่งให้ยักษ์เท่าๆกัน เมื่อยักษ์กินอิ่มแล้ว ก็ทูลถามว่า จะให้ช่วยอะไรพระองค์ได้บ้าง พระราชาจึงรับสั่งให้ยักษ์ พาพระองค์ ไปที่ห้องบรรทม ของพระเจ้าโกศล และให้พาหมู่อำมาตย์ทั้งหมดกลับบ้าน ซึ่งยักษ์ทั้งสองทำตามทุกอย่าง เมื่อพระเจ้า ศรีว ราชเสด็จเข้าไปในห้องบรรทม ของพระเจ้าโกศล เอา ปลายพระขรรค์ วางแนบพระอุทร ของพระเจ้าโกศล ซึ่งกำลังบรรทมหลับ พระองค์รู้สึกตัวตื่น ขึ้นด้วยความตกพระทัย กลัวตาย ทูลอ้อนวอน ให้พระเจ้า ศรีวราชได้ไว้ชีวิตด้วย พระเจ้าศรีวราช ทรงเป็นพระธรรมราชา มีพระหฤทัยประกอบด้วยเมตตา ได้ตรัสเล่าความจริงทั้งหมด ทรงไว้ชีวิตพระโกศล และให้อภัยทุกอย่าง พระเจ้าโกศลทรงดำริว่า แม้แต่ยักษ์ที่กินเลือดกินเนื้อมนุษย์ ยังรู้คุณ ของพระองค์ แต่หม่อมฉัน เป็นมนุษย์แท้ยังไม่รู้ซึ้ง ถึงคุณของพระองค์ ผู้สมบูรณ์ ด้วยศีลเลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันจะไม่ประทุษร้ายพระองค์อีก ทรงทำสัตย์ปฏิญาณและกราบทูล ขอขมากับพระเจ้า ศรีวราช รุ่งเช้า พระเจ้าโกศล ให้บรรดาเสนาอามาตย์พราหมณ์คหบดีทุกหมู่เหล่า มาประชุมกัน และประกาศสรรเสริญคุณของพระเจ้า ศรีวราช ท่ามกลางบริษัทนั้นอีกครั้ง จากนั้นพระองค์ ก็ทรง ลงอาญาอามาตย์ผู้ยุยง ให้พระองค์ ต้องมาเข่นฆ่าผู้คน แล้วเสด็จกลับแคว้นโกศล เราจะเห็นได้ว่า หากผู้มีศีลบริสุทธิ์ คือผู้ มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ แม้ในภาวะวิกฤต ก็สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีความเมตตาปราณีต่อบุคคลอื่น ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้อมนุษย์ยังคุ้มครองรักษา เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ ท่านพ้นภัยพาลทั้งหลายมาได้ ด้วยอาศัยความบริสุทธิ์และบุญบารมีของตัวท่าน ความบริสุทธิ์จะหยุดยั้งสิ่งที่ไม่ดี หรือคนที่ไม่ดี ที่จะมาประทุษร้ายเรา จะช่วยให้เปลี่ยนจากดำให้เป็นขาว จากความมืดเป็นความสว่าง ถ้าใจเราบริสุทธิ์จริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีใจดุจเดียวกับพระโพธิสัตว์ เมื่อคิดจะทำอะไรที่ดีงาม จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้มีกำลังเรี่ยวแรง มีสติปัญญา มีความเพียรอย่างไร ก็ทุ่มเทให้เต็มที่ อย่ามัวไปมองดูปัญหา หรืออุปสรรคที่ทำให้กำลังใจถดถอย แต่จงมองดูอานิสงส์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้น กำลังใจของเราจะได้สูงส่งตลอดเวลา และทุ่มเทให้สุดตัว ผังแห่งการทำจริง ก็จะติดตัวเราไปตลอด เราจะพบแต่คำว่าสำเร็จ คำว่าไม่สำเร็จไม่ได้ จะไม่มีในใจของเรานักสร้างบารมีโดยเฉพาะฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพื่อให้เข้าถึงธรรม เป็นสิ่งที่ต้องเพียรพยายามเรื่อยๆ ในธรรมเป็นเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริง ขอให้พวกเราตั้งใจปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงธรรมให้ได้กันทุกคนนะครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ